อันดูสูตรต่อมาครับ เราจะสร้างคำศัพท์ ทิศวาครับ สวาอนุความเป็นสวา ปัจจยานังแห่งปัจจัยทั้งหลายตุนาทินังมีตุนะ ปัจจัยเป็นต้น โลโปอันว่าการรบทาตวันตสะแห่ง พยัญชนะที่สุดธาตุ จะด้วย โหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่า ทิสาสวานะสวานตะโรโปจะ อิติดังนี้ ตรงนี้ก็ผมเอาเป็น รวบรวมนะครับรวบรวมนะเป็นสัมปิณนะ เหมือนกับโลปันจะตตรากาโล จากตอนนั้นเขาเป็นสัมปิณนะรวบรวม วิธีของสูตร ไปด้วยกันนะครับ เพราะนั้น แปลง ตุนาธิปัจจัยเป็น สวาแล้วก็ลบที่สุด นะก็คือตัวนี้ สวาเราความเป็นสวาปัจจยานังแห่งปัจจัยทั้งหลายตุนาทินังมีตุนะปัจจัยเป็นต้น โลโปนว่าการรบธาตุตัสสะแห่งพยัญชนะที่สุดของธาตุจะด้วยโหติ ย่อมมีสุเตนะด้วยสุอิติว่าทิสาสวานะสวานตะโรโปจะอิติดังนี้อ่ะตามบทครับมีกี่บท
มี สี่
เอา สีนี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้อันตะโลโปนะครับเห็นป่ะ เห็นป่ะตรงนี้ อ่ะตามบทครับ ทิสาติเอกังปะทังสวาสวานะเอ้ยก่อนโทษสวานะสวาติเอกังปะทังอันตะโรโปติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวเสนะจตุปะทามิทังสุตันติทัตตพังทิสาติเอกังปะทังสวานะสวาติเอกังปะทังอันตโรโปติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวเสนะจตุปะทามิทังสุตันติทัตตพังทิสาติเอกังปะทังสวานะสวาติเอกังปะทังอันตโรโปติเอกังปะทังจติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวเสนะจตุปะทามิทังสุตันติทัตตพัง ตัวไหนตามมาบ้าง ว่าตามมาด้วยนะ ตุนาทีนัง สวานะสวาอันว่าความเป็นสวานะและ สวา ทั้งหลาย ปัจจยานังแห่งปัจจัยทั้งหลายตุนาทีนางมีตุนะปัจจัยเป็นต้นปเรสังอันเป็นเบื้องหลังทิสาจากทิสาธาตุ นะ ทีเดียวเลยนะครับอันตะโรโป อันว่าการรบ แห่ง ที่สุดธาตุ จะด้วยโหติย่อมมีวาบ้าง วาบ้างนะ เพราะอะไรล่ะ แปลงทิสาเป็น ปัสสะด้วยสูตรว่า ทิสะสะปัสสะทิสะทัก ขาวหวานครับเพราะนั้นเป็นปัสสิตวา ใช่ป่ะ ปัสสิตุนะปัสสิตวานะปัสสิตวา ตัวนี้เป็นสัมมินะนะครับรวบรวมนะ วิธีของสูตรไว้ ก็คือรวบรวมวิธี การแปลงและลบ ในสูตรเดียวกันเพราะนั้นตรงนี้เป็น อาเทสะวิธีสูตรและ โลปะวิธีสูตร อีกรอบหนึ่ง สวานะสวาอันว่าความเป็นสวานะและสวาทั้งหลายปัจจยานังแห่งปัจจัยทั้งหลายตุนาทีนังมีตุนาปัจจัยเป็นต้นปเรสังอันเป็นเบื้องหลังทิสาจากทิสาธาตุ ไม่ต้องเอาตัวนี้เลยอันตาโรโปอันว่าการรบ ที่สุดธาตุจะด้วยโหติย่อมมีวาบ้าง ไม่ยากแล้ว เพราะนั้นทำตัวรูป ที่สว่างครับ ลักษณะของคัมภีร์นี้นะเราต้องกำหนดให้ได้นะ สูตรต่างๆที่ เราเรียนนะครับ รู้แล้ว ท่านเรียบเรียงมาโดยที่ว่า ต้องการจะประกอบรูปศัพท์ อันไหนก็ กล่าวนะครับเนื่องจากว่าการใช้ ประกอบรูปศัพท์เนี่ยใช้สูตรนู้นสูตรนี้ก็เลยกล่าวเลยครับอาจจะ ไม่ตรงอยู่ในกลุ่มของ ในกันนั้นๆนะ เข้าใจไหมกระโดดไปกระโดดมาอย่างเนี้ย เนี่ยจากสามอย่างเลยครับสบินานะรวบรวมวิธีสองอย่างในสูตร เข้าไว้ด้วยกันนะ ก็เหมือนจากศัพท์ในโรปัญจตตรากาโรนะตรงนี้ หรือกล่าวอย่างหนึ่ง รวบรวมวิธีสองเข้าใจไหม รวบรวมวิธีสองเพราะฉะนั้นเวลาแปลเนี่ย ถ้าแปล จะคู่เนี่ยมันรวบรวมเลยแต่ว่าจะพูดอีกอย่างหนึ่งถ้าเราแปลสุดท้ายชี้แปลสุดท้ายก็รวบรวม วิธีสองเรียกว่าทุติยถะสัมบินดะนะ ตัวนี้ไอการตัดบทนะครับก็ ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราก็จะเสียเวลาครับ เพราะว่า ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มี ทีนี้ผมดูแล้วก็ มันก็ไม่น่าพูดนะครับมันไม่สำคัญนะ เรื่องตัดบทเนี่ยเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าไปตัดบทที่ฟิวมันตัด สวานะสวานตะโรโปเป็นสมาส มันได้ไหมถ้าวันทัสมาสเป็นเอกพจน์ที่เป็นอาสมาหาระ ตอนนั้นนะไม่ได้ บอกไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับก็เลย ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยก็ เข้าใจอยู่แล้วนะ4 บทดีกว่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างจะดูกันได้นะไม่ต้องอันนี้มากนะ อาจารย์ก็แปลไม่ยากนะฟิลเห็นปะ ทีนี้ทำตัวรูปดีกว่า สำเร็จแล้วเนี่ยพวกนี้เป็นอะไรครับ นิบาต ตั้งเป็นนามไหม ไม่ต้องมันเป็นนิบาต อะ อันไหน ก็พลาดได้ พลาดได้พลาดได้ ก็ผมบอกแล้วว่านี่ชำระ สิ่งนี้แหละ อ่ะมีเรียนก็ดีนะครับบริการเนี่ย ทิสวานาสามเดือนคือที่สาเปคาเนในการดูการเห็นตั้งที่สาชื่อธาตุด้วยปุวตโยตาตะโวรบสระที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันตโรโปเนกาสารสารงตวานาปัจจัยหลังจากธาตุด้วยปุพพการเรกกตุกานังตุนาตวานาตวาวาตั้งตวานาปัจจัยชื่อกิจด้วยอัญเยกิจลงตวาปัจจัยในอากาตาด้วยกตาริกิจแปลงตวานาเป็นสวานาระรบที่สุทธาด้วยทิสาสวานาสวานาตาโรโปจะรังทิสวานาลงสีธรรมาวิพัฒน์ด้วยริงคเทตมาหลังจากนิบาตรบสีวิพัฒน์ด้วยสัพพสมาวุโสปัสสคานิปาตาติหิจะสำเร็จรูปเป็นทิสวานะแปลว่า เห็นแล้วตัวนี้แปลว่าเพราะก็ได้นะครับนะ เอตังจินตนาอันว่าความคิดนั่น อโหสิได้มีแล้วอาสาปุกรสะแก่บุคคลนั้นทิสวานะเพราะเห็น เพราะเห็นนะ เห็นอะไรว่าไปนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยากนะเพียว เจอเยอะนะครับทิสวาเห็นแล้ว ต่อมานะ ทิสวาศัพท์เดิมคือทิสาเปคานีในการดูการเห็นตั้งทิสาชื่อธาตุด้วยภูวตโยตาตโวลบสละที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโรโปเนกสารสะลงตวาปัจจัยหลังจากธาตุด้วยปุพพกาเรกกตุกานังตุนะตวานะตวาวาตั้งตวาปัจจัยชื่อกิจด้วยอัญญกิจลงตวาปัจจัยในอากตาด้วยกตาริกิจแปลงตวาเป็นสวาระรบที่สุธาตุด้วยทิสาสวานะสวานาตาโรโปจะรังทิสวาลงสีธรรมาวิพัฒน์ด้วยริงกเตตมาหลังจากนี้ปารบสีวิพัฒน์ด้วยสัพพสมาวุโสปัสสคานิปาตาติหิจะสำเร็จรูปเป็น ทิสวาแปลว่า เห็นแล้วเห็นแล้วนะ ทิสวาเห็นแล้วรูปังซึ่งรูปจักขุนาด้วย ตานะด้วยจักษุนะครับนะ เพราะนั้นตรงนี้เป็นการณูปจาระนะ กล่าวเหตุหมายถึง ผลคือจักขุวิญญาณ เพราะพวกนัยยะต่างๆต้องว่าบ่อยๆจะได้ไม่จำ จะได้ไม่จำเยอะเข้าใจปะ ใช่ปะไม่ต้องจำเยอะ เราไม่ต้องอ่านเยอะ แต่ว่าถ้าเราคิดบ่อยๆมันก็ จำได้เองไม่ต้องไปคิดอะไรมาก มาใช้บ่อยอ่ะทีละนิดทีหน่อยอ่ะเข้าใจไหมนัยยะเนี่ย นั้นน่ะจำเยอะมากโอ้โห ปวดหัวหมดใช้ความเข้าใจครับ ใช้สัญญานะมันก็นี่เพราะนั้นวาศัพท์นะ วาศัพท์ก็คือนอกเหนือจากนี้เนาะ เนี่ยทัฏฐานเนี่ย มาจากทิสาเปคเนในการดูการเห็นตัวปัจจัยแปลงตัวเป็นรัฐฐานด้วยจากศัพท์ในสูตรว่า สาสะทิสโตตัสสะฤทโถจะนะจากศัพท์ตัวนั้น ที่เมื่อวานนะเราเจอแล้วแปลงตรงเป็นรัดถุง แปลงตัวเป็น รัฐาแปลงตีเป็น รัฐิ รัฐิเด้ ทิฏฐิไง จำอุทาหรณ์ด้วยดิ อ่ะเดี๋ยวลองดิ แปลง ตีเป็น เหียดแปลงตีเป็น ตุง ตัว ตะพะ รัฐะ รัฐะรัฐถุงรัฐ ว่าไปดิ ตรงนี้แปลงมีแปลงนะครับตรงนี้นะ แปลงทิสะธาตุเป็น ปัสสะนะครับด้วย ทิสสะปัสสะทิสะทักขาวาแล้วก็แปลงตัวเป็นยะด้วย สัพเพหิตุนาทินังโยข้างหน้านะครับแล้วก็เพราะ พยัญชนะที่ปัจจัยลงอีอาคมด้วยยถาคามามิกาโลครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะเหมือนกันครับเหมือนกันเลย อันวาศัพท์ก็เลยมีอันวิกัปนะ ผ่านนะ ไม่มีอะไรมากนะฟิวนะเห็นไหม ไปเรื่อยๆครับ จบแน่นอน